ก็สวัสดีนะครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูเนาะก็กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ อี พี นี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับที่เหลือในบทที่หนึ่งนะครับธรรมชาติและพัฒนาการทางฟิสิกส์ครับก็จะมาเฉลยข้อที่เหลือทั้งหมดเลยเนาะนะครับข้อไหนที่เรายังไม่ได้เฉลยในคลิป อันนี้เดี๋ยวมาเฉลยเพิ่มเติมให้นะครับมาไล่กันเลยครับข้อที่ยังไม่เฉลยข้อแรกครับข้อที่สามครับเขาบอกว่าหน่วย เอส ไอ ในข้อใดครับเป็นหน่วยมูลฐานทั้งหมดพูดง่ายๆก็คือข้อไหนครับเป็นหน่วยฐานทั้งหมดครับหน่วยฐานมีเจ็ดหน่วยถูกไหมนะครับนะเจ็ดหน่วยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีหน่วยเมตรนะครับวินาทีกิโลกรัม นะครับมีอะไรครับเคลวิน นะครับโมล นะแอมแปร์นะครับแล้วก็แคนเดลาอันนี้คือหน่วยฐานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อใดครับเป็นหน่วยฐานทั้งหมดเราก็ตัดตัวที่ไม่ใช่ก่อนเลยที่ไม่ใช่นะครับอ่าก็มีองศาเซลเซียสเนี่ยไม่ใช่เรเดียนไม่ใช่คูลอมไม่ใช่นะครับโวลต์ไม่ใช่เวเบอร์ไม่ใช่ลักไม่ใช่โอห์มไม่ใช่ลูเมนไม่ใช่ปาสคาลไม่ใช่เพราะฉะนั้นมีอยู่ข้อเดียวครับที่เป็นหน่วยฐานทั้งหมดนะครับก็คือตอบข้อที่หนึ่งนั่นเอง อ่ะไปดูข้อถัดไปเลยนะครับอันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าเนื้อหาเราเรียนไปแล้วแล้ว อี พี ที่แล้วเนี่ยครูสรุปให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถไปต่อกันได้อย่างเร็วๆข้อถัดไปครับถามว่าข้อใดไม่ใช่หน่วยฐาน ของระบบ เอส ไอ ทั้งหมดเลยไม่เป็นหน่วยฐานทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกครับหน่วยฐานมีแค่นี้เขาถามว่าไม่ใช่หน่วยฐานทั้งหมดนะครับต้องไม่เป็นทั้งหมดเลยนะครับอ่ะมาดูว่าอันไหนที่เป็นหน่วยฐานบ้างอันนี้มีหน่วยฐานนะครับสองอันอันนี้มีหน่วยฐานครับแคนเดลาครับนะส่วนอันนี้มีหน่วยฐานคือโมลเพราะฉะนั้นเหลืออยู่แค่ข้อเดียวครับที่ไม่ใช่หน่วยฐานทั้งหมดก็คือข้อสามครับนิวตันคูลอมแล้วก็จูลนั่นเองอ่ะไปไปกันต่อกันอย่างเร็วๆครับกันกันอย่างเร็วๆเลย นะครับหัวข้อถัดไปครับที่จะมีโจทย์เว้นไว้นะครับก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์นะครับอย่างที่บอกครับการเขียนให้อยู่ในรูปของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของ A คูณสิบยกกำลัง n n นี่จะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้แต่อย่าลืมว่าจะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น อ่านะครับส่วนตัว A ครับนี่เลยครับ A จะต้องมีค่าอยู่ระหว่างมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งครับแต่ต้องน้อยกว่าสิบ นะครับอ่ะมีข้อที่เหลืออยู่นะครับหลักการในการเขียนสัญญากรทางวิทยาศาสตร์คือหา A มาให้ได้ก่อน หลังจากเราได้ A ครับเราก็ไปเลื่อนจุดทศนิยมเอา นะครับเลื่อนจุดทศนิยมเอา ข้อขอไข่ตัวนี้ครับตัว A ของมันก็คือ หกจุดห้ สามเก้า นะครับ หกจุดห้าสามเก้า ทศนิยมตอนแรกครับอยู่ตรงหลังศูนย์ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ เลื่อนไปด้านหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้มาอยู่หลังหกเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็คือคูณสิบยกกำลังหกนั่นเอง หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ อย่าลืมนะ เลื่อนจุดไปด้านหน้าครับนะ เลื่อน ไปข้างหน้าเนาะ กำลังเป็นบวกเนาะ เลื่อน นะครับ เลื่อนจุดถอยหลังนะครับ ถอยเนาะ เป็นลบนะ เลื่อนไปข้างหน้ากำลังเป็นบวก เลื่อนถอยหลังกำลังติดลบ อ่ะ มาดูข้ององูบ้าง งองูเนี่ยนะครับ เอาตัว A มาก่อนครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด ครับ เห็นไหม สังเกตข้อนี้ครับ เลื่อนจุดถอยหลังตอนแรกอยู่ตรงนี้ครับ ไป หนึ่ง สอง สาม เลื่อนไป สาม ครั้งไปอยู่หลังเลขหนึ่งเรียบร้อย ก็คือคูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสาม นะ เลื่อนจุดถอยหลังกำลังลดลงนะครับ ก็โตเป็นหน่วยเป็นวินาที ถัดไปครับ ข้อฉอชิงครับ นี่ หาตัว A มาก่อนครับ A ก็จะเป็น แปด จุดนะครับ หนึ่งสามเก้า นะครับ จุดทศนิยมเริ่มแรกอยู่หลังเลขศูนย์ตรงนี้ครับ เลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลื่อนไปข้างหน้า หก ครั้ง ก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังหก หน่วยก็เป็นกิโลเมตร เช่นเดิม นะครับ อีกหนึ่งข้อครับ ข้อซอโซ่ครับ นะ เลขตัว A ครับ ก็คือต้องเป็น เจ็ด แน่นอนนะครับ หรือใครจะเขียน เจ็ดจุดศูนย์ ก็ไม่ผิดนะครับ ทศนิยมมาอยู่หลัง เจ็ด ครับ เลื่อนไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พอยัง ยังไม่พอครับ เลื่อนไปอีกทีครับ เป็น ห้า ครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า เลื่อนถอยหลังกำลังลดลง นะครับ อันนี้ก็คือเฉลย คราวนี้ไปดูต่อครับ หัวข้อถัดมาที่มีโจทย์อยู่ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนหน่วยสิ่งสำคัญก็จำเป็นจะต้องจำนะครับ เรื่องของ สัญลักษณ์ต่างๆให้ได้นะครับ มีอะไรกันบ้างที่เราต้องจำครับ อ่าหน้านี้มีข้อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทวนตรงนี้เลยนะครับ เวลาคุณน้อยให้ท่องเนาะนะครับ เทอร่าพิโคจิกะนาโน เมกะไมโครกิโลมิลลิเฮกโตเซนติเดคาเดซิ แล้วเลขยกกำลังนะครับ มันจะไล่ไปตั้งแต่ สิบ ยกกำลัง สิบสอง สิบ ยกกำลัง เก้า สิบ ยกกำลัง หก สิบ ยกกำลัง สาม สิบ ยกกำลัง สอง และ สิบ ยกกำลัง หนึ่ง นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกำลังติดลบครับ ลบ สิบสอง ลบ เก้า นะครับ ลบ หก นะครับ ลบ สาม ลบสอง แล้วก็สิบกำลังลบหนึ่ง นะครับ การจะเปลี่ยนหน่วยนั้นจำเป็นจะต้องจำ เหล่านี้ให้ได้ นะครับอ่ะครูขอเลื่อนนิดนึงนะครับ ซึ่งหลักในการเปลี่ยนหน่วยครูสอนไปแล้วนะครับ การเปลี่ยนหน่วยครับให้เราหยิบเอาตัวเลขมานะครับ ตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาเนาะนะครับ คูณด้วยคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้น หารด้วยคำนำหน้าหน่วยสุดท้าย มันจะได้หน่วยที่เราต้องการ เรียบร้อยแค่นี้เอง อ่ะเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่สองครับ เปลี่ยนจากมิลลิเป็นไม่มีอะไรเลย นะครับ มิลลิคือนำหน้าหน่วยเริ่มต้น ไม่มีอะไรเลยก็เป็นคำนำหน้าหน่วยสุดท้าย หยิบตัวเลขมาครับ หกจุดห้าสองสี่ ครับ คูณด้วยเริ่มต้นก็คือมิลลิ มิลลิคือ สิบ ยกกำลังลบสาม นะครับ หารด้วยคำนำหน้าหน่วยสุดท้ายไม่มีก็ไม่ต้องเขียน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะมีค่าอยู่ที่ หกจุดห้าสองสี่ หน่วยจะเป็นกรัม แค่นี้เสร็จเลย นะ เอาตัวเลขคูณคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้น หารด้วยคำนำหน้าหน่วยสุดท้าย นะครับ อ่า ถัดไปครับ ถัดไปครับ สิ่งที่เราจะต้องทำข้อถัดมาก็คือในข้อที่สี่ นะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นครับ ก็จะเริ่มที่ เอาตัวเลขมาก่อนเนาะนะครับ ห้า ห้าจุดสองหก นะครับ คำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นอันนี้คือหนึ่งครับ คำนำหน้าหน่วยสุดท้ายอันนี้คือสอง นะครับ นำหน้าหน่วยเริ่มต้นคือมิลลิ นะครับ โอ้ขอโทษครับ คำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นก็คือไมโคร ไมโครคือสิบยกกำลัง ลบหก คำนำหน้าหน่วยสุดท้ายไม่มีก็ไม่ต้องเขียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับคำตอบคือเท่านี้เลย หน่วยจะเป็นเมตรนะครับ แต่หน่วยเป็นเมตรนั้น มันจะสังเกตตัวเลขนะครับ ตรงนี้ มันยังไม่อยู่ในรูปของ a คูณสิบ ยกกำลัง n เราก็เลื่อนจุดไปข้างหน้าหนึ่งทีครับ กลายเป็น ห้าจุดห้าสองหก ครับ คูณ สิบ ยกกำลัง เลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้นครับ ตอนแรกเป็นลบหก เพิ่มขึ้นก็เป็นลบห้า หน่วยก็เป็นเมตร แบบนี้นั่นเอง ไปดูข้อถัดไปครับ ข้อที่หกครับ สังเกตครับ หน่วยเริ่มต้นคือกิโลครับ หน่วยสุดท้ายหน่วยที่สองไม่มี เอาตัวเลขมาเลยครับ ก็คือ สี่สองห้า คูณเริ่มต้นครับ กิโลก็ สิบกำลังสาม เห็นไหม คูณเริ่มต้นคือ สิบกำลังสาม ตัวหารไม่มีครับ อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบมาได้เท่านี้แหละ แต่อย่างที่บอกครับ เราจำเป็นจะต้องเลื่อนจุดนะครับ ให้อยู่ในรูปของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ จุดทศนิยมเริ่มต้นอยู่นี้ เลื่อนไป หนึ่ง สอง นะครับ ก็เลยกลายเป็น สี่ จุดสองห้า เลื่อนจุดไปด้านหน้ากำลังก็เพิ่มขึ้นจากสามเพิ่มมาอีกสองก็เป็นห้าครับ หน่วยก็จะเป็นเมตร โอเคนะครับอ่าถัดไปถัดไป ก็จะมาเป็นข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปด ข้อที่แปดนั้นนะครับ สังเกตครับตัวเลขจะเป็นอันนี้ หยิบตัวเลขมาก่อนเลย ศูนย์จุดศูนย์หกห้าเก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกห้าเก้า นะครับ คำนำหน้าหน่วยเริ่มต้น อันนี้หมายเลขหนึ่ง ส่วนตรงนี้หมายเลขสองไม่มีเหมือนเดิมนะครับ คูณหนึ่งหารสองเนาะ เมกะก็กำลังหกนะครับ เมกะกำลังหกนะครับ กลายเป็นหน่วยโอห์มเรียบร้อยครับ เพราะไม่มีตัวหารนะครับ เลื่อนจุดไปนะครับ สังเกตนะ เลื่อนไป หนึ่ง สอง กลายเป็น หกจุดห้าเก้า ครับนะ เลื่อนจุดถอยหลังกำลังก็จะต้องลดลง จาก หก นะครับ ลดลงไป สอง ก็จะเหลือ สี่ ครับ หน่วยก็จะเป็นโอห์มอ่ะไปกันต่อนะครับ ที่ข้อ สิบ ครับนะคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นครับ กิโลครับ คำนำหน้าหน่วยสุดท้ายไม่มี คำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นกิโลครับ สิบ ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเอาตัวเลขมาก่อน สังเกตข้อนี้ตัวเลขจะมาทั้งก้อนนะครับ สามจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับ แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังสามไปอีกทีหนึ่งนะครับ จากกิโล ตัวหารมีไหม ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ จะได้หน่วยเป็นเมตรตามที่เราต้องการ รวมเลขนิดหนึ่งครับ กลายเป็น สามจุดสาม ครับ คูณ สิบ ยกกำลังหก หน่วยจะเป็นเมตรนั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ ถัดไปครับ ข้อ สิบสอง นะครับ ข้อ สิบสอง นะครับ สังเกตข้อนี้จะต่างจากข้อที่เราทำมาครับ เพราะอันนี้คำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นเนี่ยไม่มีนะครับ คำนำหน้าหน่วยสุดท้ายมีครับ แสดงว่าข้อนี้จะมีเฉพาะตัวหาร เอาตัวเลขมาก่อนครับ เจ็ดจุดสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม ถูกไหมนะครับ ตัวคูณไม่มีครับ มีแต่ตัวหารครับ หารด้วยมิลลิ สิบ ยกกำลังลบสาม อ่า มิลลิคือลบสามถูกปะนะครับ อ่ะ หน่วยก็จะกลายเป็นมิลลิแอมเรียบร้อยละ จัดรูปซะหน่อยหนึ่งกลายเป็น เจ็ดจุดสองสาม นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังสาม ขึ้นไปอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังสาม กำลังติดลบย้ายขึ้นมาข้างบนกลายเป็นกำลังบวก หน่วยจะเป็นมิลลิแอมนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็น เจ็ดจุดสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังหก หน่วยจะเป็นมิลลิแอมนั่นเอง โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ ในข้อ สิบสี่ นะครับ ในข้อ สิบสี่ ข้อ สิบสี่ ครับ เหมือนเดิมนะครับคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นเนี่ยหมายเลขหนึ่งอันนี้ไม่มี หมายเลขสองตัว C ครับเซนติจริงๆต้องเป็น C เล็กเนาะคุณว่าเขียนผิดเป็น C ใหญ่นะครับ อันนี้คือหมายเลขสอง นะครับหยิบตัวเลขมาเลยครับ เจ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับคูณสิบยกกำลังลบห้า คูณหมายเลขหนึ่งไม่มีครับมีแต่ตัวหารเซนติสิบยกกำลังลบสอง หน่วยก็จะกลายเป็นเซนติเมตรตามที่เราต้องการ จัดรูปครับโดยการย้ายขึ้นไปข้างบนครับกลายเป็น เจ็ดจุดสามหนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบห้าแล้วก็คูณด้วยสิบยกกำลังสอง นะครับหน่วยก็จะเป็นเมตร นะครับคำตอบก็เลยได้ออกมาเป็น เจ็ดจุดสามหนึ่ง คูณสิบยกกำลัง ลบสามนะครับหน่วยก็เป็นเมตรนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือคำตอบ อ่า ไปดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยข้อนี้ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบหน่วยเป็นไมโครกรัม นะครับต้องการเปลี่ยนให้เป็นหน่วยกรัมครับ นะหยิบตัวเลขมาเลยครับเจ็ดร้อยยี่สิบวางไปก่อน ไปดูครับอันนี้คือหมายเลขหนึ่งส่วนตรงนี้หมายเลขสองไม่มี นะครับหมายเลขหนึ่งครับไมโครครับสิบยกกำลัง เท่าไหร่ครับ ลบหก หมายเลขสองไม่มีก็ไม่มีตัวหาร นะครับหน่วยจะกลายเป็นกรัมเรียบร้อย นะครับอันนี้เลื่อนจุดไปข้างหน้านะครับหนึ่ง สอง สองทีนะครับเป็น เจ็ดจุดสองศูนย์ เลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังก็เพิ่มขึ้นครับจากลบหกก็กลายเป็นลบสี่หน่วยเป็นกรัม นั่นเอง นะครับอ่าไปดูกันต่อครับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนะครับ ยังเหลืออีกบางข้อนะครับเหลือข้อสิบแปดนะครับเหลือข้อสิบแปด ข้อสิบแปดครับเขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ครับ เจ็ดสิบสองหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีครับเมตรต่อวินาที นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการครับก็คือเอาตัวเลขนะครับเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีก็คูณด้วยห้าส่วนสิบแปด นะครับท่องแม่สิบแปดได้เนาะสิบแปด หนึ่ง สิบแปดนะครับสิบแปด สี่ เจ็ดสิบสอง คูณกันแล้วได้ยี่สิบเมตรต่อวินาที อ่าข้อนี้ ง่ายๆกันไปเลย นะครับไปดูการเปลี่ยนหน่วยให้จบนะครับ นะการเปลี่ยนหน่วยอีกหนึ่งข้อครับเป็นหน่วยของพื้นที่บ้าง เริ่มต้นโจทย์ให้มาเป็นสามร้อยตารางมิลลิเมตรตารางมิลลิเมตรก็เป็น เอ็ม เอ็ม กำลังสอง ต้องการเปลี่ยนให้เป็นหน่วย นะครับก็คือตารางเมตร อ่าอันนี้มาทำเหมือนกันครับดูคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นครับแล้วก็คำนำหน้าหน่วยสุดท้าย นะครับหยิบตัวเลขมาก่อนเลยสามร้อยคำนำหน้าหน่วยเริ่มต้นเอามาคูณครับสิบยกกำลังลบสามมิลลิ แต่เผอิญครับหน่วยของมันนั้นยกกำลังสองอยู่ก็เลยจำเป็นจะต้องยกกำลังสองด้วย ส่วนตัวหารไม่มีเหมือนเดิมนะครับไม่มีเหมือนเดิม นะครับหน่วยจะกลายเป็นเมตรกำลังสอง เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสามร้อยนะครับคูณด้วยสิบยกกำลังลบหก นะครับหน่วยของมันก็จะกลายเป็นตารางเมตร อ่าแต่ยังไม่สวยครับเลื่อนจุดครับเลื่อนจุดไปด้านหน้าสองครั้ง กลายเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับคูณสิบยกกำลัง นะครับเลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังก็เพิ่มขึ้นจากลบหกก็กลายเป็นลบสี่นั่นเองนะ ตัวเลขติดลบน้อยลง นะครับ อ่ะนะครับก็คิดว่าน่าจะหมดเท่านี้ในส่วนของเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อใน อี พี หน้านะครับเฉลยข้อถัดๆไปครับ